ตื่นมา สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง Joon Infinity Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งจูนนะคะ สืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วเนาะ เฮ้ย จูนยางรถหายไปไหน ที่ว่าจูนถอดยางล้อรถนะคะ เพื่อที่จะไม่ยอมกลับบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องกลับบ้านจริง ๆ แล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมตื่นนะคะ เราก็เลยจะมาปลุกเขานะคะ ด้วยเชือกเส้นนี้แล้วก็ลูกโป่งใบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะปลุกเขาได้ด้วยวิธีไหน มาดูกันเลยค่ะ ไปเลย
อืม อืมอะไรอ่ะ
ตื่นได้แล้ว
ใครทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เต็มหมดเลย
ก็จูนไม่ยอมตื่นนะ
แกะให้พี่หน่อย
ไม่
โอ้ย
ไม่
เร็ว
กลัวโป่งเหรอ เฮ้ย
แกะเชือกให้หน่อยโอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ตื่นได้ยัง ฮะ ตื่นได้ยัง ตื่นแล้ว กลับบ้านนะหาเรื่องจะไม่กลับอีกนะโจร ฮะ หาเรื่องจะไม่กลับบ้านเหรอตื่นเร็ว เร็ว เร็ว
มาหน่อย
ไม่เอา เร็วเข้าตื่น ตื่นมา แล้ว เร็ว
มันติดเชือกอ่ะ
ตื่นเร็ว ตื่นมา ตื่นมา ตื่น
ติดเชือก ติดเชือก
ก็ต้องติดนั่นแหละ เขาไม่ให้จูนลุกไปไง
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไม
น้อยหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่อ่ะ โหปลุกขนาดนี้แล้วเนี่ย มา ตื่นแล้วครับ
อืม
เขาลงไปนอนข้างล่างนะรีบอาบน้ำ
อืม
อ้าว นั่งทำอะไรล่ะจูน
อืม
ปลุก2 รอบ3 รอบ ฮะ
ยังเพลียอยู่
เพียอะไร เพียอะไร
นั่งนิ่งก่อน
โอ้ยลีลาจังเลย รีบไปอาบน้ำ
อืม
อยากโดนอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ฮะ เมื่อกี้มันยัง ตาสว่างไม่พอเหรอฮะ
อืม
ไปอาบน้ำเร็วๆเข้า
อืม
ไปเลยอาบเลยอาบเลยไปเลย
อืม
ไป
อืม
ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะเราทำการปลุกจูนเป็นที่เรียบร้อยนะคะปลุกสำเร็จนะคะตอนนี้เขากำลังอาบน้ำอยู่เนาะคลิปนี้ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะฝากคอมเมนต์มาใต้โพสต์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง jooninfinity ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย อ้าวจูนยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ยอุตส่าห์เปิดไฟเลยให้มันสว่างสว่างตื่นยัง
อืม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวต้องกลับแล้ว
ขออีกจังหน่อย
เฮ้ยตื่นได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวจะกลับแล้วเขาแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเขากลับได้แล้วเนี่ย
อืมขออีกสักหน่อย
โอ้โหจูนเป็นชั่วโมงเลยเขาอุตส่าห์ลงไปป้อนข้าวหลานละ
อืม
ตื่นเถอะ
อืมขอ
นอนดึกเหรอเมื่อคืนนอนตีอะไร
อืม
ฮะ
อืม
นอนตีอะไร
อืม
โอ้ย เดี๋ยวเขาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจูนต้องตื่นนะ ให้เวลา5 นาทีพอ ตื่นเร็วๆเลยนะรีบอาบน้ำเลยนะคะ